ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เออก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบอีกเช่นเคยนะมาได้ดู ตามบ่ถามไหมเห็นไหม เสี่ยโบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เออก็จะไป มาซื้อของซื้อของทำบุญกันนะทุกคนนี้ก็มีทริป เห็นพี่เขาในเมืองขอนแก่นก็โพสต์ทริปบุญนะครับก็ทีแรกว่าจะไปแบบไป ทอดกฐินผ้าป่าเฉยๆนะครับแต่ว่า แบบผมเลยชวนพวกรุ่นพี่ที่ที่บ้านผมว่าไปทำโรงทานนะเออตอนนี้เราก็มามาซื้อของที่โรงทานกันนะครับทุกคนที่ก็ หลังจากที่ไปแว้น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 ทุกคลิปอ่ะก็ วันนี้ก็จะมาทริปทำบุญหน่อยนะทุกคน ส่วนเราจะมีกระบะไปด้วยเอากระบะไปแบบพวกของแบบผมจะซื้อแบบพวกเป็นแพ็คน้ำแล้วก็ขนมปิ๊บนะ แล้วก็มีขนมเส้นด้วยนะครับเออแล้วก็ตอนนี้เรามาซื้อของอยู่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยครับตอนนี้มาเติมเติมเติมมันอยู่ปั๊มปตทอยู่นะครับ ก็ ไม่ผมก็ไม่มีค่อยมีตังค์เท่าไหร่แต่ก็ก็อยากทำบุญนะเออทำทำน้อยทำมากก็เป็นบุญเหมือนกันนะครับเนี่ยเนี่ยน้องน้องน้องมาจากชนบทนะเออจากบ้านบ้านเท่ามากกันนี่มันจะโลแบบประมาณ ประมาณแปดสิบโลนะมาหาผมมาเพื่อจะไปทริปพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปทริปกันที่วัดเอ่อ วัดคำแคนเหนือนะครับวัด เขามีบุญกฐินกันนะครับคือก็ว่า มีก็มีใจบุญนะก็อยากไปช่วยนะครับก็ เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่ถึงร้านที่เราจะไปเลือกขนมกันเลยนะครับทุกคนไป โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมผมมีเว็บเกมดีๆมาแนะนำเว็บนี้ชัวร์จริงไม่ผ่านเอเย่นเล่นง่ายสล็อตแตกเยอะทุกฝากรับรับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนลิงก์แนะนำเพื่อนรับคอมมิชชั่นไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลุ่มกิจกรรม เล่นกิจกรรมรับเครดิตฟรี สามร้อยบาท ทุกวันแจกทุกวันไม่เว้นวันหยุดไม่ต้องทำ turn สมัครแอด แปดเชเบตมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะครับทุกคนตามผมนะ เรื่องมันเข้าไป
เอาป่ะ
น้องตอนนั้น
เอาน้ำก้อนน้ำก้อน
ต้องส่ง
อันนี้เอายังไง
แค่นั้นเลยครับ ที่ เอาหาแพ็คก็ได้ครับ
หกใช่มันเป็นครู
เอาหกก็ได้ครับ
มันจะเป็นครู
เอาเอาน้ำเปล่านะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบหาหกแพ็ค
หกแสนสองร้อย
มันต้องแหกโบ มันต้องแหกโบ
มีอะไรเอาอย่าง
น้ำส้มอ่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้มมีซุ้มไหนเนี่ยครับ
เอ๊ะอันนี้ขวด ตอนนี้เอาน้ำส้มอยู่เสีย
ได้เลย
อ่านมึงนี่เสียมันไปเลยเหรอ แต่ว่า
โออิชินั่ง
เออมาเอามา
ฮะโออิชิป่ะ
เอามา
เอาเป็นร่างครับ ก็สวัสดีครับทุกคน
พัดลมไหมพัดลม
เอาให้ดูนะให้ดูหน่อย
วันนี้ก็จะพามาจัดน้ำส้มนะครับวันนี้ ครับผมสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดี
ช่างเหวอ วันนี้ก็จะพาทีมงานเสี่ยโบมาจัดน้ำส้มนะครับไปถวายพรุ่งนี้นะครับผม มันจะมีน้ำส้มเหรอ ได้ครับ เอาส้มนี่วะส้มนี่ก็ได้
เลย
ล่างจะบาท
อันเต้นดังบ้าน
ครับ
ห้าบาทลักจักบาท
เดี๋ยว นั่งน้ำส้มให้ นี่ครับอันนี้น้ำส้ม อะไรไอ้ขวดอ่ะ
ร้อยเก้าสิบบาท
เอาเอา
ฮะ
ร้านหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ
แพ็คเท่าไหร่ครับ
ลังหนึ่งร้อยเก้าสิบ
แถมหนึ่งยี่ห้าบาท
เออ ลังหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าสิบ
ลังหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เอาสองลังมา
ครับมีมีมีซอง
แมนมีสองลัง
มึงเบิ่งกล่องน้ำ
เอาเมษาน้ำมาสัเมษากับซ้ำกัน
สร้างมัน
หาบาทด้วยกันป่ะครับ
มันเอาขึ้นกันเลยวันนี้จอย
มาเลยครับ
สร้างมันมันมา
นี่ครับอันนี้ก็อันนี้เป็นแบบไหนวะ ข้อสุดวุ้นอ่ะ
ส้มส้มมันนี่ด้วยครับ นี่สาวนี่เป็นบ่
มีสามแบบเลยครับ
ไม่สี
มีชื่อนี่ตัว ให้น้องมา
คือกันเหรอ
อันนี้แพ็คจะบาทครับเจ้ ส้มเป็น
สี
ฟองหนึ่ง
คือกัน อ๋ออันนั้นน้ำสมเลย
ส้มเป็นร่างอะไรครับ
ครับตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ
อันนี้ลังละหกสิบ
พวกโออิชิครับ
เอ้ยจอยเรียนไหม
เขาก็ว่าเป็นร่างดีกว่า
เอาร่างนี่ดีกว่า
หกสิบบาท
ร่างหกสิบเอาสามร่างมา
โอ้สี่ ร้อย ถ้าสีลัง
วันหนึ่งหกสิบมึงพุ่นไปมึงก็ตกสามร้อยกว่าบาทอันนี้มึงเอาจากอันนี้ร่างอะไรก่อนเก๋
หกสิบ
หกสิบมึงเอาไปเลยฟรีเนาะ เอามันเป็นครูมยังมาเนี่ย
สองร้อยสี่
อันนี้น้ำยังครับ
อันมีสตอมีสม
สองร้อยสี่สิบ
เอาแต่น้ำส้มไง
เปิดเลย
นี่น้ำสองร้อยสี่สิบ
ตอนนี้นะ อันนี้หาบาทด้วยกันป่ะครับ
ถือว่าคุ้มกว่านั่น
อันนั้นเลยครับ
อันนั้นก็ห้าบาท ขายขวดละห้าบาท
ซื้อแม่เอาเลย
เอา เอาเอาเอาอย่างนี้เลย
อันนี้
ร้อยเก้าสิบ
มันเป็นร่างอะไรครับร่างจะบาท
ร้อยเก้าสิบคือกัน
แล้วก็ที่
เอาจากร่าง
จอยก็บอกแต่อันนี้ก็ได้เอาแต่อันนี้แต่ว่าเอาน้ำส้มเป็นน้ำส้มนี่บ่
บอกเอานี่ก็เอานั่นสองลัง เอานี่เอานี่สามเอานั่นสองอะไรครับเอานี่สามร้อย
สตรอเบอรี่นี่สามเอา
ร้อยห้าสิบ สามร้อย
เอาแต่สีส้ม
เอาแต่สีส้มด้วย
เอาสิ
เอาร่วมกันเลย
สตรอเบอรี่เนาะ
จอยเป็นน้ำมันเป็นน้ำ
เออน้ำไม่ต้องเอาหรอกครับเอาไปเอาแค่น้ำเดียว
เอาจากลัง
น้ำถ้วยสี่
ตอนนี้เอาเป็น
กล่องดับมือ
ประดับประดับนี่เป็นน้ำส้มนะครับ เออไม่ใช่น้ำส้มนะทุกคนเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ โคตรเอาอ่ะทุกคน นี่ก็อยู่กับ ปีเตอร์ มันเอาเข้ามาอะไรน้ำส้ม
อันนี้ก็มีน้ำซุป
รับไปก่อน รับโอเคครับตอนนี้ก็เอาเป็น พวกน้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่า ฮะเบียร์ ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
เอามาหลายคนจมซอยพี่ผู้ละลั่ง
เฮ้ยอ้วน
ไป
จงช่วยกัน
ข้างล่างเนี่ย
ฟังล่าง
ไปหยังซอยน้ำท่วมเด็ด
อีกอีกล่างเนี่ยครับ สองสองเลยเออ ไปแล้วชอบบ๊อบ
จัดไปวัยรุ่น
จัดไปวัยรุ่นพันเมตร เคสนะ
นี่ครับไหนล่ะ
น้าโคตรหล่อ น้าโคตรหล่อครับ
เอาเปล่า
ดีด
นี่ฮะ นี่เป็นตำๆมันอยู่
ของขวัญเขาอีก เดี๋ยว ได้วันนี้
นี่ดีอันน้ำส้มเป็นอันนั้น
บัวของขวัญเขาแม่บัว เออน้ำส้มซุปนี่แหละ จะบาทปะ
เฮ้ยขนมบลูเบอร์รี่ป่ะ
เด้
ขนมมันเป็นอันนี้ไหม
อันบ่มีขนมอันน้อยๆมาเฮ็ดคู่กัน
เออ
ได้ซื้อตะเกียบ เขาผีกัน
เรียกหลอดไหมเราเข้ามาดูนี่เดี๋ยวผมให้เดินดู หลอดน่าจะไปใส่อย่างพี่
อ๋อใช้เงินนี่หนีไปเลย นี่เนาะ
ใส่ตี
ได้แล้วก็ย่างหัด ไม่เห็นดิเขาเห็น นี่เนาะ
พวกขนมไม่มีป่าวะขนมปิ๊บ
เอาสองอันเนาะ
ครับ ขนมขนมปิ๊บไม่มีหรอวะทุกคนเนี่ยชาม
ตะเกียบไปสิ
มีบ่ตะเกียบ
ตามมาดู
ถามดูตะเกียบมีบ่
เอา
น่าจะมีเนาะ
แพ็คๆไป
อู้มันจะแสบแต่ว่า คุกกี้นะ
ได้ครับนี่ตะเกียบป่ะ
โอเคครับตอนนี้เอาเราก็ได้ซื้อเป็นขนมพวกขนมปิ๊บนะครับทุกคน ขนมแบบนี่นะ ขนมแบบห่อห่อถุงเรานะครับแบบนี้ เอาเป็นสามปิ๊บมี ปิ๊บใหญ่ปิ๊บใหญ่ปิ๊บใหญ่หมดนะครับมีแต่ปิ๊บเล็ก ได้ปิ๊บใหญ่ปิ๊บเดียวมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นอันนี้เป็นขนมนะครับ ทุกคน เนี่ยครับขนมปิ๊บแล้วก็มีปิ๊บใหญ่ตรงนู้นแล้วก็มีน้ำส้ม อันนี้น้ำส้มประมาณสี่ห้าลังนี่แหละครับ ก็ มี แล้วแต่ปัจจัยนะครับก็ไม่มีมากแต่ก็อยากให้นะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ไปดูกันที่ถึงบ้านเลย
ใช่เดี๋ยวผม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้อ พวกของมาแล้วนะครับเบอร์มาดูบินมาดูบินคือเหมือนแต่ว่า นี่ครับประมาณนี้หมดประมาณเท่าไหร่ก่อน พันแปด
ยังมีอีก
พันแปดหกสิบแต่เหลือยังก่อนขนมขนมขนมปุ้น ขนมปุ้น
ขนมจีนไหมล่ะ
ขนมจีนครับผมเออพูดผิดนะขนมเส้นนะไม่ใช่นะทุกคน ขนมจีนขนมจีน เนี่ยต้องหายังหนึ่ง แล้วเรากลับบ้านกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวแพ็คของแรงนี้ไป เชดมาแล้วทุกคนกำลังกลับบ้านกันเลยครับ เนี่ย ไม่ได้แอคหรอกน้องๆกระบะเต็ม ไว้ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ถึงบ้านเลยนะทุกคน โอเคครับตอนนี้น้องๆก็มาหาเราที่บ้านกันแล้วนะครับทุกคน มาเพื่อเดียว อยู่ว่ะ ทำไมมาบ่มาบอก นี่มา ฮะ ใครยังว่าแตกแต่ นี่คนก็ออกมาแล้วนะครับทุกคน
ข้างว่าเขาจะเป็นข้างว่าเขาจะเป็นมาเดี๋ยวบ่
ตอนนี้ตอนนี้ล้างรถน้าอยู่นะครับ เลมอน
หัวหัวหมด
เลมอน เลมอนวันนี้ไปไหนครับ ดูทองดูทอง ทองสิบบาท เอายางไปรีวิวเขาดู
ไปโจ
ไปสอบถามรีวิวเขาดู
เอ็มซีเอ็มซีครับ ไอ้อามไป
มามาเถอะ
ไอ้อามพี่
มาผู้ใดเนี่ยผู้เดียวเถอะ
ไปรีวิวของ
ไปไปรีวิวไป
ไอ้อาม
อยู่ไหนแม่น
มาถือกล้อง
อยู่บ้านนี่เหรอ อ่ะพี่
เออเท่งเรื่อง
ไปเชียบเดี๋ยวผมพารีวิวให้พี่ ฮะ ไม่หล่อแล้วอยู่ไอพี่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่กันน้อง ทูยังอ๋อมาแต่ในเมืองบ่หรือทางไหน บอกคือมาผักผักในเมือง โอ้คือบอกมาผ่านกันกับมึงแม่น
โอ้มันตื่นสาย
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยมาพารีวิว อันนี้เว็บเว็บไรมันบ้าน้องเราพูดอะไรวะ ป้าส่งส่งคนได้ เปิดเปิดท้ายเนาะทุกคนดี พากันมาแตะบ้านเลยกันน้อง ถ้าปากดาวเนาะเขาเจ้าเขาเจ้ามี คนคนหลายไปอยู่หันเรื่องเดียว มันก็ต้องผ่านมาเดินความเนาะ นี่นะครับมาดูมาดูน้องๆก็มาออกออกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับมาทางไหนนะน้อง
ทำแค่นะครับ
คำแชนเนาะอีเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยทรงเชวะนี่ ท้ายเสียโบมาปะ เชดอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เรียบร้อยกันเถอะ โอ้มีนี่ขั้นทรงโหดๆว่ะลูกเท่าไรนั่น ฟ้าคือดังโหดว่ะขั้นในว่าดังโหด โอ้หาว่าเดิมเชื่อมเนาะเดิมเชื่อมคาดมือ เอาเอาจริงเอาจริงเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ ห้าสาม ค่าบูยังเนาะ มันมันแลนได้บ่ หรือว่าเคยเคยจับจีบ่ ยี่สิบเอ็ดเท่าไหร่น้อง จีพีเอสนะ อ๋อ เฮ้ยก็สร้างได้ก่อน สร้างไงนะ
สร้างเติบครับ
โอ้รถไอ้รถยี่ห้ามันเลียนบ่ได้ป่ะอันนี้ค่าบูเดียดนั่นเนาะ หาหาสามใส่ค่าบูเดียดเท่าไหร่ใส่ค่าบูเอ็นโปเนาะ
ตอนแรกใช่ครับวินผลครับเปลี่ยนมาจาก
เอารถออกได้ เอาไปเทิงเลยรถเพิ่นเพิ่นรถเพิ่นสิถอยลงมาไหม แล้วบ่ตากล้องครับนี่คนคนตัดคลิปแม่งโคตรมาดว่ะ ตอนนี้น้าล้างรถอยู่นะครับผม
ล้างรถครับผมสวัสดีไหมไม่รุ่น
เกตวัยรุ่นพันเมตร อันนี้พบกับชายติวเหมือนเดิมนะเออ ครับผมแม่งโคตรสุดว่ะคันนี้เช็ดแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อนนะครับ
โออิชิครับ
เดี๋ยวขอแต่งตัวกันนะครับผม ก็โอเคครับตอนนี้ก็เราก็กำลังจะออกรถกันนะครับทุกคนตอนนี้คนก็ออกมารวมกัน ให้ดูบรรยากาศ
ดูครับ
ไปเดินสวน
ไฟแรงเยอะครับ
เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวเลยวัน
อันนี้มีตากล้องมาด้วยนะครับกล้องใหญ่เลยครับ
กล้องใหญ่
ยีโคตรเอาอ่ะ
วิวมันไม่ได้
เย้ วันนี้เราไปไหนกันครับ
วันนี้ยัง ทำอะไร
สังฆทานเหรอครับ อันนี้ก็อยู่กับน้ำมอนนะครับ น้ำมอนคนเดิม
นี่ก็ จะไปวัดนะครับทีมงานเสี่ยโบนะครับ
ครับผม
เตรียมตัวครับ
นี่ครับ
ล่ำเนาะ
อันนี้ก็อยู่กับธีรวัตรลูกห้าหกนะครับ
มีพัดอยู่
เรื่องหางเขา
อันนี้อยู่วันนี้อยู่หัวไหมครับพี่
ไม่อยู่หัวครับวันนี้อยู่ท้ายครับ
เลย นี่ครับป๊อปไอไทยแลนด์
อ้าวป๊อปอายไทยแลนด์
โบเหินเหินอะไร
วันนี้นะ
นี่นี่นี่
ดีเหินก็ทีมงาน
ทีมงานเสี่ยบัวนะครับ
ดีโคตรเอาครับ
ครับวันนี้ไม่ไม่เป็นทีมงานครับ
ก็โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ไปทอดกฐินกันเลยครับวัยรุ่นเออ ก็ตอนนี้ก็ลำรอเสี่ยอี้ตั้งนานนะทุกคนหรือโคตรลำเอา ออกมาตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้ไปเพิ่งออกรถหนีโอ้เสี่ยอี้อย่างลำ แต่ผมยังให้ดูคนนะครับอยู่นั่นน่ะ คนอย่างเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพย์กล้องให้ดู ป้าโคตรเสียน โคตรเซียนนะ อ่ามีนักขันเซียนนะวะ โอ้มีมีนักขันมีนักขันเซียนวะมือนี่ มีนักขันเลี้ยงๆนี่นี่ มีนักขันโคตรเซียนเลยวัยรุ่น ฮะ
ไม่รถบ่ ไม่มีแจ้งใหญ่หมู่
ของไอ้นี่มันมีหมอแบตเลยเหรอ เชดห้าสามวะเนี่ย โอ้เต็มระบบเต็มระบบ
ต้องเป็นของแจ้งใหม่
ไม่หรอ โอ้มีดอกชี้ไปรถ
ไม่บอกว่าเอาเอาประมวลละ
มันไม่ได้ดันไกลดอก
กำลังกำลังแจ้งเขาไปหมู่วงละ
มีแต่คันเสี้ยนๆว่ะทุกคนดู เขาบอกเสียอี้ผมว่าจะแดกแดกแดกให้หมดกลุ่มอ่ะเออวัยรุ่น โอ้ยางดีดว่ะยางดีดว่ะ <laughs> เติม วี แปดห้ามาใหม่นะวันนี้นะ กรอบแนวหลัง ฮะ เดี๋ยวว่า ไปไปไป ไล่มาใหม่เถอะ